ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับรับสู่ช่อง ค่อยบอกจะได้วีสอนสี่ เกิบงานเข้าครับพี่ครับนะเกิบงานเข้าครับวันนี้ นะครับโดนทนายทัศน์ออกมาสอนมวยนะครับ ให้กับบักเกิบนะครับ ที่แปดริ้วนะครับนะ งานนี้ครับสนุกแน่นอน นะครับ เมื่อทนายนิทัศน์นะครับ ได้ออกมาพูดถึงประเด็นสำคัญนะครับ มีคน นะครับ อาจต้องเดินทางลงใต้ นะครับ ไปครับพี่ครับเดี๋ยวเราไปฟังท่านทนายทัศน์พูดกันครับไป
ครับได้รับเกียรติได้รับเกียรติครับ
อยู่เบื้องหลัง อันนี้ก็เรียกว่ามีอาชีพจริง ๆ
มีอาชีพจริงๆ
แต่ว่าบางคนนี่คือขับรถ
ขับรถแล้วก็ไปนู่นไปนี่แล้วก็วันหนึ่งก็ไล่นู่นไล่นี่
อ๋อ อ๋อเหมือนงานตัวเองเยอะว่างั้นเถอะ
เยอะเยอะมันต้องไปศาลครับแล้วก็จะอยู่สำนักงานเขียนสำนวนครับครับ
ครับผม อันนี้แสดงว่าก็คือสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเฉย
ก็พยายามไม่ใช่สร้างคอนเทนต์นะพยายามทำเพื่อสร้างรายได้หา FC มาดู
ๆอืม อืมครับ
ก็คือถ้าไม่มี FC ไปดูก็ไม่มีเงินใช้
อ๋อ
ไม่มีเงินใช้
ผมได้ยินข่าวว่าเขาติดค่าบ้านค่าอะไรอยู่อะมันเป็นความจริงแค่ไหนอะทนาย
ครับ อันนี้ทนายไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหม
ครับแต่ว่าถ้าอย่างทนายเนี่ยมีบ้านสี่หลังนะครับ
ครับ มีสลังเคยติดค่าเช่าเขาไหม
ไม่ติดครับ
อ๋อไม่ใช่ทนายคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ผม
อ๋อน่าจะเป็นทนายคนอื่นครับท่านผู้ชมแบบติดค่าเช่าเขา
ครับ ครับครับ ก็ไม่รู้นะเพราะว่าทนายที่มันกระจอกงอกง่อยติดค่าชุงค่าเช่าไม
ครับ อื
่
ม
มี อาชีพ
ครับ
ที่เป็นทนายที่แท้จริงอ่ะมันมีเยอะแต่ไม่รู้ว่าใครทนายเชฟยันพูดถึงใครทนายไม่แน่ใจ
ครับ อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมได้ยินข่าวครับคือได้ยินข่าวมาคือแบบ
ครับ อ๋อได้ยินข่าวนะครับ
วันวันหนึ่งดึกดึกดื่นๆเนี่ยต้องออกให้ได้คลิปหนึ่งอ่ะไม่ออกไม่ได้คือ
ครับ อ๋อไม่ออกมันก็ไม่มีกินอ่ะ
ครับคือมีความจำเป็นต้องใช้ครับบ้านผมก็เรียกว่าจำเป็นจริงๆท่านผู้ชม
เห็นใจเห็นใจใช่ใช่ใช่ อ๋อก็น่าสงสารนะ
น่าสงสารนะทนาย
พอดีทนายกำลังจะหาทนายฝึกหัดน่ะ
เหรอ จ้างไหม
ก็เอาแนะนำมาหน่อยสิ จริงๆ
<laughs> จะดีเหรอทนาย
เมื่อ
ผมกลัวมันจะไม่ทำงานมันจะถ่ายสดๆอย่างเดียวดิ
ไม่ได้นะทนายก็เตะมันออกไปเลย
<laughs>
เอาจริงๆเอาทนายมาคิด
อ๋อ ทนายนี่ต้องการทนายฝึกงาน
ต้องการครับ ทนายฝึกงานที่ว่าหรือทนายแบบ อายุไม่เกี่ยงนะ
อ๋อ
ขอให้คุณมีตั๋วทนายอ่ะ
ถ้าแบบสมมติศึกใหม่มาเอาไหมแบบทนายศึกใหม่แบบหัวยังโล้นๆอยู่เอาไหมทนาย
มาเป็นลูกน้อง อ๋อถ้าไปบวชพระมาเหรอหรือว่าไง
คืออาจจะบวชพระมาหรือว่าขนร่วงมาแต่กำเนิดเนี่ยเอาไหม รับไหมรับไหม
ต้องดูต้องคือพวกผมร่วงเนี่ยต้องมาเอามือลูบๆดูก่อนว่ามันแกล้งร่วงหรือมันร่วงธรรมชาติเอาจริงๆเพราะถ้ามันแกล้งร่วงนะไอ้พวกนี้มีมารยา
อ๋อมันเรียกว่าเสแสร้งใช่ไหมมัน
ครับ ครับได้คน
เดี๋ยวเขาฟังเขาจะว่าไอ้ทนายไปดูถูกคนหัวโล้นหัวล้านอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เฉพาะบางคนครับต้องรูปครับนะครับบางคน
บางคนใช่ไหมครับ แล้วได้ยินข่าวว่าตกเป็นหนึ่งใน6รายชื่อดังเนี่ยมันเป็นความจริงยังไงทนาย
ก็ไม่รู้ครับเพราะว่าทนายก็กำลังตื่นเต้นอยู่เลยว่าอยากจะเป็นผู้ต้องหา
ตื่นเต้น ที่มากรุงเทพนี่ จะไป รับทราบข้อกล่าวหาหรือมาทำอะไรครับเนี่ย
ข้อมาหลายๆอย่างสะกิดสะกิดมาเล่าความลับให้คนบางคนฟัง
อ๋อ อ๋อ
ว่าเดี๋ยวเป็นผู้ต้องหามันสนุก
โอ้โห
เดี๋ยวผัดกันเป็น
ผัดกันเป็นใช่ไหมโอ้โห
แน่นอนงานนี้
กล่าวว่าสมมติว่าถ้าเป็นการแบบเล่าให้ตื่นตระหนกตกใจเนี่ยคนที่เล่านี่อาจจะโดนใช่ไหมทนาย
อ๋อเนี่ยการที่เอาคนมาประจานเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เขาเสียหาย
ครับ
คนที่ไปพูด
ครับ
นะครับกับคนที่ใช้
ครับ
มันจะต้องมีคนเจ้าของเรื่องแล้วไปใช้ยืมมือเขา
ครับ ครับ คนที่แบบ
ร่วมกันร่วมกัน
มันเหมือนร่วมกันจะทำร้ายเขาอย่างเงี้ยโดนทั้งคู่ไหมทนาย
ร่วมกันร่วมกันครับ เอาก็ร่วมกันตัวการผู้ใช้อะกฎหมายเขากฎหมายอาญา
โอ้โห คนไหนหนักกว่ากันครับ
พอกัน
พอกันเอาแล้วสิครับท่านผู้ชม
ผู้ใช้กับผู้ปฏิบัติงานเหมือนผมไปเหมือนจ้างคนไปตีหัวคนน่ะคนจ้างก็ผิดเขาไปตีหัวคนก็ผิด
อ๋อ เอาแล้วสิครับลูกกับ
นะครับ
แม่กับลูกจะแตกกันไอ้คราวนี้แหละมึงแหละตัวการมึงแหละใช้กูใช่ไหม
มึงยืมมือกู มึงยืมมือกูใช่ไหม
ครับผม สงสัย
ก็ตอนนี้คดีเยอะๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมที่เขาว่าเนี่ยไอ้ตัวการที่เขากำลังจับอยู่เนี่ย
ครับ อ๋อครับ
นั่นน่ะ
สงสัยนะครับท่านผู้ชมลูกกับแม่นี่ต้องห่างกันสักพักแล้วแหละ
ก็ไม่ต้องห่างกันนะครับ
ครับ
สมมติว่าถ้าเกิดอยากจะมาเที่ยว ป่าตองไหมล่ะ
โอ้โหถ้าไปเที่ยวดีๆมันก็ดีนะทนาย
ฮะ
ถ้าไปแล้วต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยผมไม่เอานะ
ไม่ต้องขึ้นศาล
ไปยังไงอ่ะ
ไปแค่พิมพ์นิ้วมือ
โอ้โห
แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ผมว่า สมมติขี่เครื่องบินไปลงเครื่องบินไปผมว่าน่าจะยังไม่ถึงโรงพักนะจะโดนอะไรก่อนหรือเปล่าเนี่ยแถวใต้อ่ะ
ก็ไม่โดน โดนจ่ายเงิน
จ่ายเงินใช่ไหมครับ
แต่จริงๆทนายมีไปบอกกับทางแฟนเวลานะว่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทางอีสานไปไหว้พระธาตุพนมกัน
อ๋อ อ๋อครับผมอย่าลืมทนาย
ใช่ไหมพยานก็บอกว่า
มันมีทางภาคอีสานนะมีเจ้าของฟาร์มหนูที่นั่นนะทนายต้องไปเยี่ยมให้ได้
ก็ได
ครั้บ
แนะนำหน่อย
ครับผมก็คือตอนนี้หนูตายหาหมดหรือเปล่าก็ไม่มีเจ้าของดู <laughs> ครับ
แต่ ไม่รู้เลย ไอ้เรื่องหนูมันตายทุกที่แล้วถ้าคน
มีความกังวลอะไรไหมที่มีข่าวออกมาทนายแบบ หนักใจไหมที่แบบได้ยินข่าวเขาออกมา6 คนแล้วก็บอกเขาเรียกว่าอาแปะอยู่ที่ภูเก็ตน่ะ
ครับ
ครับ
เอาแปะถ้าเป็นรวมๆแล้วมัน
ซึ่งผมได้ยินผมมีคลิปหลักฐานนะที่เรียกอาแปะอาแปะนะผมมีคลิปนะทนายทนายพร้อมที่จะเอาผมก็จะส่งให้ว่าอาแปะเนี่ยหมายถึงทนายอย่างเงี้ยเอาใช่ไหมครับ
1,000,000%
โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้นี่นะ ทนายได้รับโทรศัพท์จาก
ครับ
FC เยอะเลยเฮ้ยทนาย
ครับ ครับ
ไปทำอะไรวะ
ครับ
ทนายวิพากษ์วิจารณ์ทนายเสนอข้อกฎหมายทนายก็ไม่เคยไปหมิ่นใครแล้ว
อืมครับ
ไม่จะไปหมิ่นใคร
ครับ
ตั้งใจจะแกล้งให้ทนายได้รับโทษทางอาญาหรือเปล่า
อ๋อมันไส้
อย่าลืม
มันไส้หรือเปล่าอืม
จะแกล้งให้ทนายไปรับโทษทางอาญาไหม
ครับอื
แค่นั้นเองแล้วสิ่งที่แกล้งเนี่ยอย่าลืมนะครับ
ม ครับ ครับ สมมติออกหมายออกมาจริงๆนะทนาย
มันสะท้อนกลับ ก็ ไม่เป็นไรต่างคนก็ต่างไปเที่ยว
โอ้โหถ้าหมายออกมาคือทนายเอากลับเลย
แน่นอน
โอ้โหตายละมึงเอ้ย
โอ้โห
นะครับ
ใครไม่รู้จักทนายนิทัศน์
ครับผมใช่ไหม
ลองไปเที่ยวป่าตองดูสิครับ
ไปเที่ยวป่าตองภาคใต้มันไม่ใช่งานง่ายๆนะครับ
ไม่ง่ายครับโรงแรมไม่ฟรีนะครับตอนนี้ไม่ฟรีแต่ถ้าคุณเก็บยันไปนี่นะ
ครับ ครับผม
ทนายเปิดให้ฟรีได้เลยถ้าไม่ฟรีเนี่ยให้กระทืบ
โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมนี่
อ้าวจริงๆ
ใจใหญ่กว่านี้ก็เทวดาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ทนายนิทัศน์ก็คือฟรีเลยใช่ไหมครับ
ฟรี
อ๋อครับผม
แต่ว่าต้องจองล่วงหน้านะครับเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวมันเต็ม
ครับผม เอาแบบนี้ก็แล้วกันสมมติทนายอยากได้พยานนะครับทนายก็บอกผมล่วงหน้าเยอะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มีคนมาอาสาเป็น
พยานให้โอ้โห
พยานให้ทนายนะครับ คนดังในภูเก็ตก็เลยบอกว่าผมพร้อมที่จะมาเป็นพยานให้เพราะทนายไม่ได้ไปดูหมิ่นใคร
ครับ ครับท่านผู้ชมครับการที่ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลนะครับไปติดตามในช่องทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลไปตามตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิป วันไหนก็ไม่รู้นะครับคลิปล่าสุดทนายจะให้ความรู้ประชาชนมากกว่า
ก็วิเคราะห์คดี
ครับ การที่เขาวิเคราะห์ไปตามเรื่องราวแล้วก็ตามที่ผมเคยบอกคลิปที่แล้วเวลาผมออกคลิปเนี่ยนะครับอันไหนที่มันสุ่มเสี่ยงผมจะส่งไปหาทนายก่อน
ครับ ครับ
ทนายก็เรียกว่าสแกนมาเรียบร้อย
ครับ
เชฟยันปล่อย
ครับครับ
ไปนะครับฉะนั้นนะครับการที่ผมเรียกชื่อทนายมีคนแบบสงสัยมากเชฟยันไปเรียกชื่อเขาชื่อจริงบ้างชื่อเล่นบ้าง
ก็เชฟยันเนี่ย
ทำไมไม่โดนจับไม่โดนเหมือนทนายอะไรเงี้ย
คือเชฟยันเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าล้อเลียน
อ๋อครับผม
มันไม่ได้ไปทำให้เขาเสียหายเขาก็ดูแล้วเป็นกึ่งเหมือนกับ
ครับ
การไปแสดงละคร
อ๋อเหมือนละคร
ไปขึ้นไปล้อเลียนคนนู้นคนนี้ไอ้พวกตลกมันยังล้อเลียนนายกได้เล
อ๋อ อ๋อ ปลอมเสียงนายกมา
ย แล้วที่ทำไมเชฟยันจะทำไม่ได้ล่ะเพราะคนที่ถูกล้อเลียนเนี่ยมันเป็นบุคคลสาธารณะมันเป็นบุคคลในสื่อเป็นบุคคลในข่าว
ใช่ไหม โอ้โหนี่ อ๋อแบบนี้ก็เลย
แล้ว ไม่ไปร้องเรียนตะสีตะสาหมาข้างถนนไม่มีใครดูมันต้องไปเลี้ยงเรียนคนดัง
อ๋อใช่ไหม
เชฟยันไปร้องเรียนนายกเลยตอนนี้
อ๋อโห
<laughs> ดังแน่นอน
เอาเศรษฐาก่อนไหม
ได้
ได้ก่อนใช่ไหม
เลย
ได้ใช่ไหมไม่โดนใช่ไหม
ได้เลย ไม่โดนรับรองไม่เรียน
ทนาย พอได้ยินคำนี้ปุ๊บนะครับมันมีคนหนึ่งที่แบบว่าท่านเศรษฐาเนี่ย
ครับ
ขายประเทศ เขาไม่เห็นโดนเลยอ่ะ
ก็อันเนี้ย ก็เขาเป็นผู้นำที่เข้าใจการวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
นะครับศาลบอกว่าเป็นผู้นำแล้วต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์
คนบุคคลสาธารณะนี่ต้องยอมรับได้แต่ว่าไม่ใช่ไปวิจารณ์จนเขา
ครับบุคคลสาธารณะ ครับ โอ้ไม่ใช่ว่าเศรษฐาไปโกงเกินไปสู้นะไปอย่างเงี้ยไม่อย่างนี้ไม่ได้แต่นโยบายที่เขาออกมาเนี่ยคนอาจจะมองว่าให้นโยบายนี้ทำให้ประเทศเสียหายก็อาจจะไปว่าจะใช้คำพูดแรงไปนิดนึงไม่เศรษฐาไม่ได้ขายประเทศนะครับ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม ครับ ครับ ครับผม
เป็นการวิจารณ์ที่แรงเกินไป
ครับเขาบอกว่างี้เศรษฐาคุณเหมือนกำลังจะขายประเทศไทยให้ประเทศจีนอะไรเงี้ย
นะครับ มันไม่ใช่หรอกประเทศมันขายไม่ได้
อันนี้ไม่หมิ่นใช่ไหม
มันหมิ่นแต่ว่าเขาก็เป็นบุคคลสาธารณะเขาก็ต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์เพราะเขากำลังเป็นบุคคลนายกเหมือนบุคคลในข่าวอะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ไปดูสิครับ เรื่องน้องพร
ครับ
เรื่องอะไรที่ฉะเชิงเทรา
อ๋อ
นั่นแหละเขาวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ละเรื่องมันไม่แรงฝันนี่เหรอ
ครับ อืม